ของที่อยู่ในกระเป๋าเสื้อของเบิร์ดแฟนของแตงโม เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพในพิธีไว้อาลัยแตงโมได้มีการเตรียมงานที่จะจัดขึ้นในช่วงเย็นโดยเบิร์ดเทคนิคแฟนหนุ่มของแตงโมได้เดินทางมายังสถานที่ซึ่งได้เข้าช่วยจัดงานตั้งแต่เมื่อวันที่ผ่านมาหลังจากวันนี้เบิร์ดได้ถ่ายรูปร่วมเฟรมกับภาพของแตงโมพร้อมกับถือดอกไม้ช่อโตในมือนอกจากนั้นแล้วเจ้าตัวยังได้เขียนข้อความฝากไปถึงผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยส่งลูกโป่งสีชมพูมาประดับตกแต่งภายในบริเวณงานซึ่งมีใจความว่าขอบคุณสำหรับลูกโป่งนะครับโมคงชอบมากๆครับเอาไว้อีกด้วยทั้งนี้พบว่าในวันนี้เบิร์ดได้สวมเสื้อสีชมพูและยังคงช่วยจัดงานพิธีอย่างเงียบๆตั้งแต่เช้าโดยเบิร์ดได้ตรวจสอบความเรียบร้อยของงานเดินดูตามจุดต่างๆของงานและช่วยยกของมาประดับตกแต่งและจัดเรียงดอกไม้ที่มีคนนำมาร่วมไว้อาลัยแตงโมอยู่ตลอดเวลาและพบว่ามีชาวทวิตเตอร์รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความระบุว่าดอกไม้ที่อยู่ในกระเป๋าเสื้อคุณเบิร์ดคืออันเดียวกันกับที่แตงโมพับให้เมื่อเก้าปีที่แล้วอะแล้วคือเขายังเก็บไว้อะทำไมเขาแสนดีอย่างนี้ แฮชแท็กแตงโมต้องได้รับความยุติธรรมซึ่งนอกจากนี้เพจสหายโพธิ์ดำก็ยังได้โพสต์ข้อความอีกว่า แฮชแท็ก เก้าปีที่แล้วผมเคยพับทิชชู่เป็นดอกกุหลาบให้แล้วเธอก็พับให้เราคืนด้วยเรานั่งกินราดหน้าอยู่แล้วสุ่มไลน์โมในใจก็คิดถึงพระเจ้าขอให้เจอพอพิมพ์ปุ๊บเด้งขึ้นมาก็เลยทักไปว่ากราบสวัสดีครับตามระเบียบผมซื้อน้ำเต้าหู้มาแขวนไว้หน้าบ้านโมหลายเดือนอยู่ครับถามว่าจีบไหมผมก็ไม่กล้าจีบหรอกครับบอกกันตรงๆเลยอยากเป็นเพื่อนเพราะเป็นห่วงเขาเฉยๆไม่ได้ต้องการอะไรเลยแค่ให้เขาหายดีตอนที่ได้เป็นเพื่อนเหมือนผมถูกรางวัลที่หนึ่งขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ